ที่จะต้องลืมพระทรงเครื่อง พระทรงเครื่องหมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ของ พระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบดังพระมหาจักรพรรดิของธาตุทั้งสี่ เป็นพระทรงเครื่องสร้างโดยพระมหากษัตริย์ไม่ทราบว่าพระมหากษัตริย์ท่านใดเป็นคนสร้างพระทรงเครื่ององค์กลางเนี่ยเป็นพระทรงเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังจะขอพรกันเนี่ยเข้ามาใกล้ๆ การบูชาพระทรงเครื่ององค์นี้ให้เพ่งไปที่เข็มขัด ตาที่สาม อ่ะตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธ
พระพุทธ
ไตรรัตนญาณ
ไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์
มณีนพรัตน์
ศรีสหัสสุธรรมา
ศรีสหัสสุสธรรมา
พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ
ยะถาทุโมนะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อัคคีทานัง
อัคคีทานัง
วรังคันทัง
วราคันทัง
สีวลีจะมหาเถรัง
สีวลีจักมหาเทวัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ทูระโต
ทูระโต
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ทาตุโย
ทาตุโย
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
พุทธธรรมะ
พุทธธรรมะ
สังฆปูเชมิ
สังฆปูเชมิ
เมตตา
เมตตา
คุณนัง
คุณานัน
อะระหังเมตตา
อะระหังเมตตา
อหังสุขิโตโหมิ
อหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
นิทุโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
ปราศจากเวร
ปราศจากเวร
อัพยาปัชโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
ปราศจากอุปสรรคอันตรายอุปสรรคทั้งปวง
อนีโคโหมิ
อนีโคโหมิ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารามิ
ปริหารามิ
มีความสุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
ทั้งสิ้นเทิน
ทั้งสิ้นเทิน
อธิษฐานจิตขึ้นและทำความเคารพหนึ่งครั้ง